ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะครับ อ่าวันนี้วิชาคอมพิวเตอร์สัปดาห์ที่สิบ นะลูกนะ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยว อ่าเราจะ ไปดูกันนะครับว่า อ่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ที่ที่ลูกใช้ใช้โทรใช้เล่นไลน์กันเนี่ยนะครับ ในอดีตนะครับ สมัยก่อนเนี่ย เราติดต่อสื่อสารกันยังไงนะลูกนะ เพราะว่า เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันมันไปเร็วมากเลยนะลูกนะ เดี๋ยวอีกไม่นานสักพักเนี่ย มันมันก็จะมี ถ้าลูกสังเกต อ่า Messenger ใน Facebook นะครับมันเปลี่ยนเป็น Metaverse นะครับ Metaverse เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับผมอ่า Metaverse เป็นเป็นแว่นนะครับ ใส่แว่นเข้าไปแล้วแบบเป็นโลกเสมือนจริง นะครับ ตอนนี้เราก้มหน้า อยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมลูกแต่ Metaverse เอามาครอบตาเราเลยนะครับ แล้วเราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะครับ ไปประชุม ไปเล่นเกม ไป ไปมีสังคมแบบ แบบตัวเสมือนจริงเนี่ยนะครับ Metaverse กำลังจะเกิดขึ้นที่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นครับลูกอ่าเรามาดูวิวัฒนาการกันก่อน เอาแค่โทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ ว่ามันมีความเป็นมายังไงนะลูกนะ สาระสำคัญแล้วก็ความคิดรวบยอดของคลิปนี้นะลูกนะเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักวิวัฒนาการของ ของการสื่อสารนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันนะลูกนะ จาก Channel ถามให้รู้ Animation นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ถามให้รู้ สวัสดีค่ะ พี่วิงกี้เอง <laughs> น้องๆ ใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆ บ่อยไหมคะ สะดวกมากๆเลยใช่ไหม <laughs> เอ๊ะแล้วสมัยก่อนที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผู้คนเขาสื่อสารกันยังไงนะ พี่วิงกี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถามให้รู้ ตอน รู้ไหมว่าก่อนจะมีมือถือเราสื่อสารกันยังไง นับตั้งแต่มนุษย์เรามีการรวมกลุ่มกัน มีสังคมที่ใหญ่ขึ้น การสื่อสารจึงเกิดขึ้นค่ะ การสื่อสารแรกของมนุษย์ก็คือการเขียนภาพบนผนังถ้ำนั่นเอง เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อ สามหมื่น ปีก่อนคริสตกาลเลยนะคะ ภาพบนผนังถ้ำจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราว บันทึกประวัติศาสตร์ค่ะ ต่อมามีการใช้ธรรมชาติของสัตว์อย่างนกพิราบที่จะจำเส้นทางกลับบ้านได้มาใช้ประโยชน์ โดยจะผูกข้อความสั้นๆไว้ที่คอหรือขาแล้วส่งไปพร้อมกับนกพิราบค่ะ น้องๆ เคยลองเขียนจดหมายกันบ้างไหมคะ สมัยก่อนนิยมใช้กันมากๆเลยนะ ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางสักหน่อย โดยประเทศไทยเรานั้นเริ่มมีการใช้จดหมายกันในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะว่าโทรศัพท์บ้านมีมากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้วนะคะ โทรศัพท์ในสมัยแรกเครื่องจะใหญ่มากเลย แล้วค่อยๆ ปรับรูปแบบให้เล็กลงและแพร่หลายมากขึ้นค่ะ
Okay.
เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้โทรศัพท์บ้านกันไหมนะ ต่อไปเป็นเพจเจอร์ค่ะ เพจเจอร์เป็นอุปกรณ์เอาไว้รับข้อความสั้นๆ แต่เราส่งข้อความเองไม่ได้นะคะ จะต้องโทรไปที่ call center บอกข้อความให้เขาพิมพ์ และส่งให้เจ้าของเพจเจอร์แทนเราค่ะ และโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเคยใหญ่จนหิ้วเป็นกระเป๋าด้วยนะ แล้วขนาดค่อยๆ ปรับให้เล็กลง พกพาได้สะดวกมากขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีฟังก์ชันต่างๆ ที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันที่เรามีสมาร์ทโฟนใช้กันนั่นเองค่ะ
Okay.
ที่นอกจากจะโทรคุยกันได้แล้ว ยังใช้วิดีโอคอลให้ได้ยินทั้งเสียงและเห็นภาพกับคนที่เราคุยได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย น้องๆ เห็นไหมคะ ว่าการสื่อสารของมนุษย์เรามีการพัฒนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย น้องๆ ต้องเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีไว้นะคะ การสื่อสารแต่ละแบบก็มีข้อดีที่ต่างกัน จะได้นำมาเลือกใช้ให้เหมาะสม ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ
อ่ะครับก็ ลูกก็ได้ได้รู้แล้วนะลูกนะได้ได้เห็นวิวัฒนาการของการสื่อสารกว่าจะมาเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วเนาะลูกเนาะตอนนั้นลูกยังไม่เกิดนะครับ ครูเองก็มาทันยุคเพจเจอร์แล้วนะครับตอนนั้นเรียนอยู่มัธยมนะลูกนะ ต้องต้องหยอดตู้โทรศัพท์นะครับโทรไปบอก call center ให้พิมพ์ข้อความลงในเพจเจอร์ นะครับหลายขั้นตอนมากกว่าจะมาเป็น โทรศัพท์ให้เราได้ใช้งานสะดวกสบายอย่างทุกวันนี้นะลูกนะ ไปดูภาระงานครับผม อ่ะข้อหนึ่งครับให้ลูก ตอบคำถามลงในสมุดนะครับผมลอกโจทย์แล้วก็เขียนลงในสมุดนะครับ อ่ะประเทศไทยครับเริ่มมีการส่งจดหมายตั้งแต่สมัยใด นะครับตั้งแต่รัชกาลที่เท่าไหร่ ข้อสองครับผมการใช้งานโทรศัพท์บ้านเนี่ยตั้งแต่ในอดีต นะครับตั้งแต่อดีตเลย ผ่านมาแล้วกี่ปีครับลูก โอเคครับสองข้อพอนะลูกนะเดี๋ยวลูกจะเหนื่อย โอเคครับงั้นไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ไปละครับสวัสดีครับ